มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของพิทบลูโพสต์ถึงเจ้าข้าวโพดหมาผู้ดีจริงๆเลย วันนี้น้องแพ้กุ้ง โลกออนไลน์แห่แชร์ทะลุ 2.3 หมื่นแชร์ ยอดไลค์อีกนับหมื่นนะคะ หลังจากที่ทางผู้ใช้ Facebook หรือไทยรัฐสวยลึกได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์พิทบูสีน้ำตาลของตนเอง ที่ชื่อว่าข้าวโพด พร้อมข้อความหมาผู้ดีจริงๆเลย เฮ้อ วันนี้ข้าวโพดแพ้กุ้ง ต้องรีบพาไปรักษายังโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ โดยชาวเน็ตแล้วก็บรรดาคนรักสุนัขต่างพากันสงสารแล้วก็เอ็นดูเจ้าข้าวโพดนะคะ ที่ตาบวมเป่งเนื่องจากอาการแพ้กุ้ง พร้อมมีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก ต้องมีการใช้ออกซิเจนช่วยหายใจ คาดว่าเจ้าของคงจะเผลอให้เจ้าข้าวโพดรับประทานกุ้งเข้าไปค่ะ อาจจะไม่ทราบมาก่อนว่าสุนัขสุดที่รักจะแพ้กุ้งได้ถึงเพียงนี้ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ สาวเจ้าของสุนัขเปิดเผยว่าเจ้าข้าวโพดหายดีแล้วค่ะ พร้อมมีภาพใส่แมสป้องกันโควิดอีกด้วยค่ะ เรียกรอยยิ้มจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ต่อไปคราวหน้าคงต้องเลิกกินกุ้งไปตลอดชีวิตแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ